ถ้าเพิ่นเพิ่นช่วยสังกะสีแล้วก็เฮ็ดฟังนี่เพิ่นอยากจองไว้เลยได้เพิ่นน่ะ
เออ ลักษณะเพิ่นส่งเงินมาก่อนเด้หน่อยหนึ่ง
อืมได้บ่
ได้
อ๋อ
เพื่อนคนเกิดลูกนี่บ่
โดย
เอาเกิดเวลาเกิดลูกนี่ต้องไปเกิดอยู่พี่บ่น้อง
เอาเลย
เกิดอยู่พี่
อ้าวเกิดอยู่เฮือนบ่ได้บ่น้อง
เอาแล้วบ่มีเพื่อนบ่ผู้เกิดลูกนะผู้ใดเพื่อนไผ
บ่ได้ ฮะ
เฮือนเอ้ยนี่บ่เอ้ยไผนี่บ่
เอ้ยไผ
เอ้าเกิดอยู่เฮือนนี่บ่ได้บ่น้อง
บ่ได้
อื
คลำ
ม
กลับ
อืมฉะนั้นต้องได้เฮ็ดตูบเป็นเพิ่นเองเนาะ
โดย
น้องๆเพิ่นสิพาไปเบิ่ง ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นว่าต้องการห้องน้ำแห้งๆยามหน้าฝนนี่
แม่น
ลำบากหลายเนาะปัจจุบันเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่า
ห้องน้ำเพิ่นก็อยู่สวนเฮือนนี่
อยู่เขตชนบทนี่คือว่าไปบันไดก็จังได๋แต่ห้องน้ำจังได๋ห้องน้ำผู้ใดก็ได้
แม่นเลย
เพราะว่า
โอ้
อ๋อนี่ห้องน้ำเพิ่นเนาะ
น้ำเพิ่นก็อยู่กับนี่เลย น้ำมาอาดโอ้น้ำประปาเด้นี่เนาะบ่าวไทย
อืม
อืม
คือน้องใช้น้ำประปาบ่
โดยสันประปา
เดือนหนึ่งเท่าไรเสียประมาณ
ประมาณห้าสิบหกสิบ
ก็เอาเงินไปใช้ไปเสียมัน
โอ้
ไปหับจ้างอ้ายไปหับจ้าง
รับจ้าง
อืม
รับจ้างหยังส่วนหลาย
กลมัน
อืมมือเท่าใดมือเท่าใด
มือละแสนบางมือก็ เก้าแปดสิบ
ห้องน้ำนี่บ่น้องว่าจะได้บานประตูน้องจะได้ประตูตัวนี้บ่
อยากได้ปูน
เป็นหยังคือจะได้ประตูนี่ย้านคนเห็นบ่
อ๋อ
<laughs> ยานคุณเห็น
เอ้า
ย้านคนเห็น
แสดงว่า มีแต่ยามเมื่อคืนบ่เข้าอยู่นี่เวลาเขาเจ็บท้องเจ็บหยังถ่ายหนักนี่แม่นบ่
บ่ได้เข้านะ
บ่ได้เข้าเลย
เขาอยู่ป่า อืมเอ้าหัวน้ำเฮ็ดเลยติห้องน้ำฮะ
ฮะ
ห้องน้ำน้องถ่ายซะเลยติ
ไทยได้แต่ว่าบ่มีนี่เด้
บ่มีประตู
อืมถ่ายแต่กลางคืนเนาะ
กลางคืนตอนนั้นปิดโทรศัพท์ไปหน่อยเถิด
อื
ใครอยู่แบบเขาเจ้าบ่ได้แบบ
ม
ขี้ดื้อปานใดพี่น้องเอ้ยแบบ มาจอบมาหยังอะนะบ่มีที่ผู้ว่ามาจอบเบิ่งเวลาน้องอาบน้องอาบน้ำ
บ่มี
แต่น้องจะได้ประตูนี่กับอันสังกะสีนี่เนาะ
สังกะสี
เออรุ่นอันนี้
เอา
สังกะสีแต่เก่าได้บ่ไทยเนาะ
มา
แผ่นซองแผ่นเพิ่นใส่พี่น้องเอ้ยพอได้ลบฝน
ได้บ่นี่ประมาณสิบแผ่นบ่เนาะ
จักแหละ
ประมาณ
ประมาณสิบ
อืม
ได้สิบแผ่น
อืมอืมประมาณสิบแผ่นพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องเอ้ย
แต่สิราคาราคาเท่าไหร่คาดว่าตกเป็นตกเป็นเงินบ่ได้
น้องเพิ่นจะได้ ก็ยังบ่ฮู้ดอกแผ่นหนึ่งหกสิบพันบ่
หกสิบ สิบแผ่นหกแสนประมาณ สองพัน เนาะ
อืม
สองพันคือสิได้พี่น้อง
ครับสองพันประตูอีก
กับประตูบ้านเออยังแต่ประตูพี่น้องเอ้ย
ยังบานประตูนี่วงนี่มีแล้ว
อืม
อืมพี่น้อง อยากได้แห้งบ่นี่นะ
ลำบากเลย
อยากได้แห้ง
อยากได้แห้งเนาะ
สำบายไปถ่ายเด้
สบายเนาะ
อืม
โดย
อันนี้ มีแต่อาบน้ำไม่ซื้อบ่
โดย
โอ
อันนี้อาบ้น้ำมาแก้เสียก็ได้เลยนี่เนาะ
บ่ได้
อืมคันมีประตูนี่อัดนี่คืออาบน้ำแก้เลยก็ได้เนาะ
คันมีสังกะสีเก่าพกกะคือว่าแล้วเราแว่งคือเก่าเนาะเพราะว่าทางนั้นก็เป็นหู้พี่น้องเลย
อืม แม่น
ทางนี้ก็ยังอีก
น้องเพิ่นอาบน้ำเลยน้องสิน้องอาบน้ำอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม
ก็คือ
อาบให้อาเบิ่งด้วย เออน้องเพิ่นจะได้บ่พี่น้องเอ้ยห้องน้ำเนาะ
ก็ถือว่าเกือบ ว่าจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมองหน้านี่แม่นบ่
แม่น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  มีแต่
มันมันมีเบิดได้เด้พี่น้องเอ้ย
มีแต่เอาสังกะสีมามุงตัดตัดไม้ใส่เนาะตัดไม้ใส่
อืม ตัดไม้ยังตัดไม้คานเนาะ
ไม้ฟอม แม่น
ไม้คานไม้คือแล้วก็ใส่
ใส่
ประตูนี่พี่น้องเอ้ย
บานประตู
อืม
บานประตูนี่บานไม้บ่หรือบานแผ่นเรียบก็ได้บ่
ฮะ
สังกะสีเฮ็ดแผ่นเรียบก็ได้บ่หรือว่าสิเอาเอาอัน
เออ ไม่ออกไม้อัดก็สิได้โอ้บ่ได้ไม้อัดมันเปียกน้ำบ่ได้แผ่นเรียบก็บ่ได้
บ่ได้เนาะ
ต้องไม้หรือสังกะสีพี่น้องเอ้ย
สังสังกะสีอันตัวแข็งๆอันได้เนาะ
อืม พวกอลูสองลูซิ่งก็ได้อยู่
อืม
โอ้โหสู่ชีวิตขนาดพี่น้องเอ้ยฝนตกกู
เลิกหอย
เอาเข้ามาเจ้าอยู่นอกก็ได้เข้าสองคนก็ได้
ฮะ เออเอาแต่ว่าเขาเขาจะ เป็นพยานให้
เจ้าอัดประตูไว้แล้วคอยสิเข้าสองคนนี่
บ่มีประตูพี่น้องเอ้ย ยังประตูแล้วก็สังกะสีเพราะว่า
อืม
ห้องน้ำน้องก็ก่อไว้แล้วฟ้าเฟยยังทางขางมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี หัวสักโครกหรือว่าหัวบิดบอลถ่าย
แสดงว่าครบไปแล้วเนาะแต่ว่ายัง ยังบ่ได้แต่สังกะสีสังกะสีนี่ เพิ่นมาปกซื่อๆพี่น้องเอ้ย
นุ่นนะบ่ห้องน้ำน้องนี่น้ำใส่นี่แต่เฮิงหรือบ่
ประมาณ
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
สองปียังบ่แล้วเนาะ
อายเคยค่อยเฮ็ดให้
อืม
ไอ้เคยผู้ผู้ใดผู้ละปลาน่ะบ่
โดย
โอ
อืม้
ขย้อนนะบ่ได้เนาะห้องน้ำห่างคนก็ห่างคือกัน
แม่ พี่น้องเอ้ย้
โอ
ของน้ำ
แต่ว่าก็ยังฉุกเฉินแห้งๆก็เข้าได้อยู่เนาะรับตาเอาเนาะ
แม่นแม่น
แม่นบ่
บ่เวลาเข้าก็บ่มีประตูก็เอามือนี่อัดตาไว้เขาเห็นก็ได้
เออ เออน้องก็รับน้องก็รับตาก็บ่มีใครเห็นน่ะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตมาถ่ายในห้องน้ำเดี๋ยวสิว่าซั่นว่าสิพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแบบ ตัวจริงเนาะว่าบ่ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าน้องเห็นน้องเพิ่นว่ามาถ่ายแต่ละเทื่อน้องว่าจังได๋สังกะสีกับ
อืม
กับอ่าบานประตูนี้
เฮากะ คันบ่มาเบิ่งในก็บ่ฮู้ว่าแนวใดเนาะเบิ่งตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้
แม่น อ่ามีแต่มาถ่ายให้ เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่อยากช่วยเนาะผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละ ถ้าผู้ใดอยากช่วยก็สามารถช่วยได้เนาะบ่ไปเนาะ
แม่นแม่นแม่นนี่
ถ้าเพิ่นช่วยแล้วเพิ่นว่าอยากอยากอยากมั่นอยากขอไว้เลยได้ได้บ่
ได้
เออ
ได้ยา
ถ้าเพิ่นเพิ่นช่วยสังกะสีแล้วก็เฮ็ดบ้านนี่เพิ่นอยากจองไว้เลยได้เพิ่นน่ะ
เออ ลักษณะเพิ่นส่งเงินมาก่อนเด้หมายถึง
อืม ได้บ่
ได้
เอ
ค่ะ
อ
ต้องได้ลบเหมือนก่อนนี่เนาะ
ต้องลบก่อนดีนะพี่น้อง
ต้องได้มักหักพี่น้องเอ้ย
โอ้ ฝนตกเลยนะ
คันว่า
ครับ
สมมติว่าบ่ได้สังกะสีได้บ้านประตูก็ดีว่าบ่ไทยเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนี้มันก็พอได้มุ่งอยู่แหละพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกบ่หัวแหละซ้ำนี่
แม่น
มีแต่อยากใส่ประตูนี่แหละน้องว่า
เปิดประตู
คันเวลาเข้าแล้วเพิ่นอยากรับตาก็ย้านเพิ่นเห็น
ไม่นะครับคันปะนี่ก็นี่กระโดกอันนี้นี่
เออมันอันนี้ได้นี่
โดกแล้วหลายปี
เพิ่นว่าแต่อ้ายเคยเพิ่นบอกจังซั่น
คันว่า คันว่ามีผู้ใหญ่ไปซื้อสังกะสีให้กับนี่น้องเฮ็ดเองเป็นบ่
ให้อายค่อยเฮ็ด
เอ
เออคือว่าน้องสิเฮ็ด
อ
บ่เป็น
อ้ายอ้ายเฮ็ดเนาะ
แสดงว่าค่าสร้างนี่บ่ต้องจำเป็นจ้างเนาะ
อืม บ่บ่จ้างแต่ว่าอ้ายเฮ็ดเองเลย
อ้ายเพิ่นสิเฮ็ด อืมพี่น้องเอ้ย
อ๋อ พอแต่ได้สังกะสีเพิ่นว่า
เฮาบ่ฮู้ว่าบ้านประตูนี่เท่าใดบ่ได้
ประมาณได้บ่ห้าหกแสนกว่าเลย
ครัวเด้ คันบ้านทั้งบ้านทั้งวงกบเขาเอิ้นนี่ครัวล้านป้ายตอนนั้นเคยเฮ็ดอยู่
แพงอ่ะคันว่าคันว่าเอาแบบแผ่นสังกะสีน่ะมาใส่เลยบ่แพง
อืม แม่นแล้วใส่สังกะสีหนาๆติดไว้เลย
สังกะสีเอา เอาสังกะสีเอาเนาะเฮ็ดประตูเนาะ
อ๋อ
สังกะสีตัวแพงๆตัวเรียบๆเนาะเอาบ่
อลูซิงอลูซิงก็คักคือกันตอนนั้นพี่น้อง
อืม เอาสังกะสีใส่แล้วก็เพราะว่าเอาไปเอาบานไม้แท้มันแพง
แม่นทั้งวงกบทั้งบ้านก็โอ้ล้านป้ายพุ่นเด้
อืม
ซื้อใส่อันนั้นตอนนั้น
อืม
เดี๋ยวฝนตกอันนี้เฮือนครัวเพิ่น
มาอัปเดตห้องน้ำของน้องน้องสาวแสบเลย โอ้ฝนตกแห้งเลย
เพราะว่า สองปีแล้วนำใส่พี่น้องเอ้ย ดินบอกดินบล็อกมันก็อยากเก่าๆนี่แหละแต่ว่า
ใช้ได้เนาะ
ยังใส่ได้ปกติ
ใช้ได้อยู่ คือว่าน้องแสบมันใส่งานได้ปกติน้องแสบ น้องแสบ น้องก็ยังใส่งานได้อยู่ติ ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวว่าใส่งานไม่ได้มันเข้าเมียงเลย
ส่วน ส่วนไรอาบน้ำมาชุดน้องอาบอยู่ในห้องนี่เนาะ
เออ
โอ้ พอได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าว่าทายนักทายเบาเนี่ยก็สิลำบากหน่อยหนึงมันบ่มีฟ้าปิดย่านคนเห็นเพิ่นว่า ย่านเขาจะมาส่องเบิ่ง ถ้ามีฟ้าปิดนี่ก็คือสิดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอยากให้ช่วยเหลือหั้นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กละน้อยเพิ่นว่าขอแต่ช่วย
น้องถามแล้วบ่อายน้องว่าแบบว่าถ้าว่ามีผู้ช่วยแล้ว ให้เราเฮ็ดนะเราว่าสิเฮ็ดบ่
ถามแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดได้เนาะทำนี่เนาะ
เฮ็ดได้แสดงว่าโอเคแสดงว่าเนาะ
อืม
คันมีผู้ช่วยก็มีแต่ฝากแต่ผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละที่อยากช่วยก็สามารถ support ได้พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาสิมาเป็นสะพานบุญให้
แม่นๆก็สิมาติดตามเบิ่งนำเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นสิมาติดตามจนจนเขาเจ้าเฮ็ดแล้วพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
จนสำเร็จพู้นแหล้ว
แม่นมุงแล้ว ยาวนี่สามเมตรบ่สังสี
เออแม่นๆๆๆๆแบบเขาเอิ้นหยังซัวเดียวเลยเนาะ
สามเมตร สามเมตร แม่นตัวเดียวเลย
รวดเดียวเลย โอ้ สองปีปลายแล้วพี่น้องเอ้ยนำใส่น้องฟอย
ใส่งานมาสองปียังบ่สำเร็จ
เพราะว่าคันว่าเพิ่นว่าคันอ้ายเคยเพิ่นบ่บ่กลับเพื่อนหรือว่าปากับเอื้อยเพิ่นนี่คือสิสำเร็จเนาะคือสิแล้ว
แม่
เพิ่นปากันก็สองปีเอื้อยเพิ่นก็
น้ำนี่น้องปิงน้ำปลาน้ำประปาบ่
เป็นโสดสองปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
อื
นี่ได้ค่ะ
ม อาบให้อ้ายเบิ่งดู
โอ้
นี่
ถูล้างให้อ้ายเบิ่งดู น้ำ
เขาว่าอาบน้ำประปาขาวแม่นี่ได้แบบไทย
แม่
เฉพาะน้องยังขาว
เอายัง
ขาวเนาะ
เอ้า ขาวได้ซ้ำนี่เลย
ทั้งขาวทั้งงามเลยพี่น้อง สาวแซ่บ
ยังโสดคือเก่าเพิ่นว่า
ยังโสด
ยังโสดคือเก่าติ
สู้
อืม
ทั้งโสดทั้งทั้งโสดทั้งเปิดใจพอเนาะเปิดประตูห้องน้ำพร้อมเปิดตลอด
สิได้แต่เอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นเอื้อยเพิ่นจะง่ายกล้องพี่น้องเอ้ยว่าจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่
แม่
งามงามขาวๆคือน้องนี่แหละต่างแต่ โตใหญ่กว่าน้องแม่นบ่
แม่
อืมสาวหอบสองเพิ่นว่า
ก็มีแต่ เฮาถ้ารอติดตามตามคลิปนี้เนาะบ่ไกลเนาะเฮาลงคลิปนี้ไปก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยก็เฮาก็
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
มาอัปเดตอีกเนาะ
สิมาอัปเดตมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
แม่น
คันว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ติดต่อทางทีมงานเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยหรือสิติดต่อทางน้องก็ได้
มาอัปเดตใหม่ โดย
ถามเบิ่งรายละเอียด เพราะว่าทีมงานเฮาอยู่ตัวเมืองเนาะ
แม่นแม่น
น้องพายุเขตนอกชนบทพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเข้าไปมามันก็
ยากเนาะ
ยากใส่น้ำมันก็หลายลิตรเติบหั้นนะ
ระยะทาง ระยะทางก็ไกลเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาหามาถามข่าวๆก็
อืม
โอ้โดนเติบพี่น้องเอ้ย
บอนหรือบุก <laughs> กินบ่ได้ตินี่กินได้บ่
เนาะของเราในบอล กินได้
ได้
อืม
เออมันบ่คันบ่
บ่บ่บ่ได้คัน
ทูนบ่หรือบอนว่าบ่ได้
บอล บอล
อืม สุดท้ายชุน้องเอาไปเฮ็ดหยังกินน้องแซด
ต้ม
เอาไปต้ม
เพื่อนยังน่ะน้องน้องแซด
เออ
เพื่อน
เพื่อน
เพื่อนยังน่ะ
เพื่อนกำบ่
เออเพื่อนเกิดลูก
เพื่อน
หึ
โอ้เพื่อนกรรม
เพื่อนเกิดลูก
เพื่อนคนเกิดลูกนี่บ่
โดย
เอาเกิดเวลาเกิดลูกนี่
เอาเลย
ต้องไปเกิดอยู่พี่บ่น้อง
เกิดอยู่พี่
อ้าวเกิดอยู่เพื่อนบ่ได้บ่น้อง
เอาเราบ่มีเพื่อนบ่ผู้เกิดลูกนะผู้ใดเพื่อนไผ
บ่ได้ ฮะ
เพื่อนเอ้ยนี่บ่เอ้ยไผ่นี่บ่
เอ้ยไผ
เอ้าเกิดอยู่เพื่อนนี่บ่ได้บ่น้อง
บ่ได้
อื
คลำ
ม
กลับ
อืมฉะนั้นต้องได้เฮ็ดตูบให้เพิ่นเองเนาะ
โดย
อืมตูบนั่นพี่น้อง
ยังอยู่หันบ่ซั่น
บ่
บ่อยู่เลยเนาะ
ขึ้นแล้วเด้
ลงมาแล้ว
ขึ้นโลขึ้นเฮือนจักมื้อซั่นหลังจากเอาลูกแล้วจังขึ้นเฮือน
อืม อ๋อ
ประมาณ แปดมือ
วิทย์กรรมเนาะ
โดยวิทย์กรรมก็ขึ้น
อ๋อ ไผไปอยู่เนี่ยหันแน่ซั่นอยู่อยู่ตูบน่ะ
อืม
มีแต่เอ้ยไผบ่
นี่
เอื้อยแล้วก็
อ้าย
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 อืมชิน้องบ่ได้ไปบ่
นี่ฮีตเพิ่นแปลกเนาะว่าไทเนาะ
บ่
แม่
ออกลูกแล้วอยู่เฮือนตัวเองบ่ได้ออกออกอยู่เฮือนบ่ได้แสดงว่าเนาะ
บ่ได้
แสดงว่า แสดงว่าต้องเกิดอยู่ตูบต่างหากเนาะ
อยู่ตูบ
โดย
โอ
อื้ มพี่น้อง
ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าแหย่น้องเข้าไปในห้องน้ำ
ฝนตก
<laughs> ฝนตกมันหัว โอ้ตูบก็ใหญ่เติบเนาะแสดงว่าอยู่จนออกกำแล้วพุ่นพี่น้องก็คือว่าประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อพุ่นแหละ จังสามารถขึ้นเฮือนได้อืม แสดงว่าซุนมองนี่ ถ้าว่าเอาทาง คนไทยหรือว่าต่างประเทศนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดที่เนาะฮีตแบบนี้เนาะ
นี่
แล้วแต่ฮีตจุเข้า
เพิ่นก็
แล้วเอาเห็ดเขาเขาเจ้าเลยเนาะ
โดย
โอ
อืมแบบ
้
แบบชะน้องนี่ต้อง
ต้องได้ป้าเนาะเอาผัวเนาะต้องได้ป้าฮีตทางนี้ไปเขาฮีตทางนั้นบ่
โดย
อืม
โอ้ แนวนี้ก็มีเนาะบ่เนาะ
แม่น
โอ้สนใจเพื่อนออกลูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่เคยเห็นฮีตแบบนี้ก็มี นี่เขาเจ้าจะเฮ็ด ตูบต่างหาก เวลามาออกลูกออกเต้าก็ออกอยู่นี่ทั้ง เมียทั้งลูกแล้วก็ผัวอยู่ในนี่ เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็บ่อยู่ไกลเด้เพิ่นจะเฮ็ดอยู่ข้างเฮือนออกอยู่ในเฮือนบ่ได้เพิ่นว่าออกลูก มันขะล่ำพิธีต้องได้มาเฮ็ดเฮือนต่างหากหรือปลุกตูบต่างหากเวลาเขาเจ้าก็ สิออกลูกหรือว่าใกล้สิออกแล้วเพิ่นจะมาปลุกตูบถ่าพี่น้องเอ้ยโอ้คักๆแปลกๆแบบนี้ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ฝากทาง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าอยากช่วยเหลือน้องเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือหลังคาห้องน้ำพี่น้องสังกะสีประมาณสิบแผ่นแล้วก็ ประตูใส่ห้องน้ำนี่แหละเพิ่นว่าอาบน้ำน่ะได้อยู่เพราะว่าเฮานุ่งศีลนุ่งหยังแต่ว่าสิถ่ายนักถ่ายเบานี่ยากย้านคนเห็นว่ะ ก็ถือว่าช่วยน้องในพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆสิเป็นสังกะสีหรือว่า เป็นบานประตูก็ได้ทีมงานเฮาก็ สินำมาเป็นสะพานบุญให้หั้นนะ คลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเมืองรับชมให้กำลังใจ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนจังพอกันใหม่เทื่อหน้าเด้อ